นะเธอดูดิว่ามันมีอะไรหายบ้าง นะ
เนี่ยมันงัดเข้ามาได้ไงวะ
เออบ้านเราแปลกๆเว้ย
เธอ
อะ
ตีนตีนเห็นตีน
เออเว้ย
นั่น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มึงใครอ่ะ
เฮ้ยพี่โทษ
เฮ้ย
ครับพี่
ขอโทษอะไรแล้วมึงมาเข้าอะไรบ้านกูเนี่ย
เออ
เข้ามาได้ไงอ่ะ
ผมนึกว่า
ทำไม
บ้านเพื่อนพอดีผมเข้ามาแล้วผมตกใจ
บ้านเพื่อนพ่อมึงดินี่บ้านกู
ผมเข้ามาแล้วผมตกใจพี่
มึงนั่งเลยมึงนั่งลงไปเลย
เดี๋ยวครับพี่ครับครับครับผม
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเข้ามาได้ไงมึงขโมยของอะไรกูไปเปล่า
ไม่ได้ขโมยพี่พอดีผมเข้ามาผิดพอดีผมก็เลยว่า
มึงเข้ามาผิดแล้วมึงรู้ว่าผิดมึงไม่ออกไปอ่ะ
ก็พอดี
เออ
ฮะ
เผลอหลับไปครับพี่
มึงเผลอหลับได้ยังไงนี่มันบ้านคนอื่นแล้วมึงงัดเข้ามาเนี่ยบ้านกูล็อกนะ
ไม่ ไม่ใช่ เอองัดเข้ามาได้ไง
ไม่ได้งัดนะพี่เข้ามาเฉยๆเลยครับเมื่อกี้
มึงเข้ามาเฉยได้ไงกูล็อกไว้
เข้ามา
มึงจะดูกล้องวงจรปิดไหม
ไม่
ไอ้ที่นี่กูส่งตำรวจมาเนี่ยไอ้ขโมยใช่ไหมติดยาเหรอ
ไม่ติดพี่ไม่ติดครับ
อ้าวไม่ติดแล้วมึงเข้ามาทำไม
ผมเข้ามาพอดีนึกว่าบ้านเพื่อนพี่พอดีเข้ามาเลยเผลอรอ
อ่ะ อะไรมึงพูดดิ
จะนึกว่าบ้านเพื่อนได้ไงงัด
เพื่อนมา
เออ
เข้ามาขนาดนะ
บ้านนู้นมึงมีเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้เหรอมันเป็นแบบนี้เหรอฮะ
เออ
ผมว่า
ฟาดกับบานสักทีไหม
ขอโทษพี่โทษ
ฮะ
อย่าทำผมพี่
ไอ้เหี้ยมึงขโมยของไปเปล่าไหนมึงยอมรับมาดิมึงเอาไปเปล่า
เอาอะไรไปมั่ง
มึงเอาอะไรไปบ้าง
ผมไม่ได้จะมาเอาของครับพี่
มึงเอาอะไรไปบ้าง
ไม่ได้หยิบเลยครับ
แล้วมึงเข้ามาทำไม
พอดีผมเข้ามาคือ
มึงไม่ได้เข้าผิดมึงเข้ามาทำไม
ผม
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนส้นตีน
ขอโทษพี่
ฮะหืมกระบาลแม่งทีไหม
โทษครับพี่โทษ
ฮะแล้วมึงเข้ามา
แล้วเข้ามาทำไม
มึงจงใจเนี่ยมึงทำนี่มันป่องมันปิดเนี่ย
เออ
เออ
ฮะแล้วกูเห็นเนี่ยประตูบ้านตั้งแต่ข้างนอกแล้วงัด หลุดออกมาเนี่ยแล้วมึงงัดตรงนี้อีกมึงนี่
ผมไม่ได้งัดพี่
มันโจรนี่หว่า
ไม่ใช่พี่พอดีผม
มึงโจรไอ้ที่มึงทำอย่างเงี้ยกูแจ้งตำรวจเขาจับมึง
ไม่ส่งตำรวจเลยถ้าไม่ยอมรับก็ส่งตำรวจ
โทษพี่
เออส่งตำรวจเลยไหม
เลย
ผมยอมรับแล้วอย่าทำนะพี่
เฮ้ยเธอโทรเรียกตำรวจดิเดี๋ยวเธอดูแม่งไว้
ผมยอมรับแล้วพี่ยอมรับแล้วครับพี่
มึงยอมรับเรื่องอะไร มึงทำไม
ผม
เข้ามาทำไม
มึงเข้ามาทำไม มึงตั้งใจขโมยของใช่ไหม
จะเขา ขโมยของ
ไม่ได้เข้าขโมยพี่
อ่ะมึงพูด มึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาทำไม
ผมจะเข้ามาหาแฟนพี่
มึงเข้ามาหาแฟนกูเรื่องอะไรมีธุระอะไร
ผม เห็นสวยผมก็เลยว่าตอนแรก
อะไรนะ
ผมจะมา ข่มขืนเขาพี่
อะไรโอ้ยแม่งเอาทุกที
พอแล้วเธอ
ไอ้เหี้ย
แม่งสลบไปแล้วล่วงไปแล้วอีเหี้ย
โคตรเหี้ยเลยนี่
นี่ถ้าสมมุติว่าเขาอยู่คนเดียวก็คือ
ก็โดนมันข่มขืนนะดิ
เอ๊ะ
อัดไปแล้วใช่ป่ะมันยอมรับมีใช่ป่ะ
อ่านแล้วเดี๋ยว อืม
แจ้งตำรวจ
อืม
แจ้งตำรวจแม่งนี่เอาแม่งเข้าคุกไอ้